แม่
ใจเย็นสิอ้าว
ราชันนั่งจับตะเข็บ
อาจารย์
ราชันป่ามึงเนี่ย
เขาชื่อเทวัน มึงราชันต้นไหนเนี่ย นี่ไงอยู่สี่คืนไปไหนมาเนี่ยนอนบ้างหรือเปล่า
ไว้ใจเรื่องอีแป๊ะไม่ใช่โอ๊ย
มุกนะ
คนเราก็ไม่ผิดพลาดแน่หรอก
แหม
ไอ้นี่ก็ตบก็จริงก็จังนะ
ราชัน
จะบอกให้
สอบ
ราชันก็ทำเวทีอยู่กับดวงแก้วนู่น
เฮ้ย
เวน
พ่อดีพ่อ
อ้าว
เสด็จแม่
ฮะ อะไร
พ่อดี
มาที่นี่
พ่อไหน
นี่ไงพ่อ
ไหนไหนพ่อ
นี่ไง
ฮะ
ให้เราซื้อยาฆ่าไงพ่อ
ลูกพ่อ
ใช่
อ๋อ ไปเจอกันนั้นอ่ะป๊อกลูกพ่อ ป๊อก ป๊อกป๊อกปัวอ้อยอะเบา ลูกพ่อ เอ๊ะเอ๊ะ ไอ้เบา คุยกับพ่อ
ไม่คุยกับพ่อแล้วเดี๋ยวจะตบหัวพ่อซะ คุยกับแม่ดีกว่า
ลูกพ่อ คุยกับแม่แม่ลูก
แม่ดีแม่ แม่ มึงเหมือนที่บัวไหวเต๋า มึงเหมือนจริงๆยิ่งแต่งตัวนี้ยิ่งเหมือน
มึงอย่าพูดไปคนเขาไม่รู้ว่าเป็นกู คนก็จำไม่ได้หรอกมึงพูดแล้วเขาจำได้แล้ว
ขอเดชะ
มึงใคร
ลูกแม่ไง
ไอ้โอ๊ต
โอ๊ตที่ไหนนะแม่คือยาฆ่าดูดิ
เรียกป้า
เออ
โอ๊ตชื่อเอากระป๋องคน
กางเกงคนตั้งให้ข้า
เอาแม่ขอโทษลูก
นั่งอย่างนี้เหรอ
สุริยาราชัน
ถอดพระโคมไปยังฮะ
มาแม่เข้ามาสิ
นี่ลูกกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยและทำไมไม่มีใบบอกมาล่วงหน้าเลยลูกจะได้ทางในวังน่ะเดินทางไปรับมา ดูสิ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะ
ตกใจเลย
ลูกเรียนจบ ก็ได้เดินทางกลับมาทันที แต่เรื่องนั้นเอาไว้ก่อน แต่ลูกสงสัย เสด็จพ่อเทวัน เป็นถึงประมุขปกครอง แผ่นดินนี้อยู่เป็นผู้นำประเทศ แต่ทำไมเสด็จพ่อ ต้องมานั่งข้างล่างด้วยเหรอพี่ค่ะ
เออ
เพราะอะไรกัน
ใช่ใช่
อ๋อ
มีอะไรปิดบังลูกอยู่หรือเปล่า
ไม่มีอะไรปิดบังหรอกลูกที่ลูกเห็นน่ะ มันเป็นธรรมดาธรรมชาติพ่อเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วก็เลอะเลอะเลือนลูกเรา เราผลัดกันนะลูก
ฮะ จะแหกปากทำไมเนี่ย
บางวันแม่ก็อยู่ข้างล่างพ่ออยู่ข้างบน วันนี้ แม่นึกอยากจะอยู่ข้างบนบ้างพ่อก็เลยลงไปอยู่ข้างล่างไงจ๊ะ
พูดกันทุกคน
เสด็จแม่พูดแปลกๆ
ก็
บางทีเขาอยากจะเป็นเมียมันรัก
มึงหัวเราะหน้าฆ่าทิ้งเนาะ
นี่ ใครอยู่ว่างๆไปหาตะกร้อมาใส่ปากไอ้นี่ไว้ทีได้มั้ย
เอ๊ะแต่ก็อะไรอ่ะ
ไม่มีไซส์
แต่ก็ปล่อยมะม่วงนะ
ใส่ปากหมาไง
ใจเย็น น่ากลัว เล่นละครลูกเล่นละคร
เอาเล่นละครกัน
ซ้อมกันไหมลูกงานหยุดหลายวันลูก
คือว่ามันไม่มีอะไรทำมันว่าง
เล่นเล่นเรื่องอะไร
ก็เลยเล่นละครกัน เรื่องอะไรพี่คะ
อ่าเรื่อง
เล่นเล่นเรื่องอะไรอ่ะแม่
ไอ้นี่ไงที่เข้าโรงไหมน่ะอะไรวะเรื่องอะไรยายฝากไว้ในรูเธอ ฝากไว้ในกายเธอ
เขาไม่เอา เธอ
นะ
ฝากไว้ในกายเธอ
อ่า
ไปดูที่ไหนมาเนี่ย
ไอ้ กูจะตัดหู ตัดหูให้มึงตัดข้างนอกอ่ะ อ๋อ
บากไว้ในกายเธออะไรเนี่ย
เนี่ย สองคนนี้
โอ้ยไง อย่าไป
น่าชื่อพี่อับกับพี่จังนะ
อ๋ออับอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อับซ้อนนะอับปลี นั่นก็พี่จัง
จังเลย
จัง
จังไร
จังไรอ่ะ
แล้วนะ
ไป
ขอเดชะ
นั่งที่
นั่งเฉยๆสงสัยอะไรหรือเปล่าลูก
นั่งนั่งพี่เกช่วย
ใครเขาลืออะไร
เสด็จแม่
ฮะ
ไอ้เรื่องเล่นละครเนี่ย เป็นเรื่องของเด็กเขา แต่ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะ แต่ลูกมีเรื่องจะถามเสด็จแม่หน่อย
อะไรลูก
จะถามอะไรลูก
ลนนะมึงเนี่ยเดี๋ยวนี้ลนนะจำอะไร
ลูกนั่งนึกอยู่
จะถามอะไร
ลูกเดินทางเข้าเขมรัฐนคร
เข้าที่ดีแล้ว
เมื่อย่างก้าวแรก ลูกได้ยินทหารเขาล่ำลือกัน เขาบอกว่า
ฝันก็เธอ
เสด็จพ่อเทวัน กับเสด็จแม่สุนันทินี ไม่ได้เป็นผัวเมียที่แท้จริงเป็นความจริงหรือเปล่าพี่ค่ะ
อะไรกันสุริยราชัน ลูกเนี่ยได้ยินคนอื่นเขาพูดคุยกัน ก็เก็บมาคิด มันรกสมองเปล่าๆลูก สุริยราชันก็เห็นอยู่ทุกวันนี้นี่ไงลูกพ่อกับแม่ก็อยู่ด้วยกัน ไม่ได้ห่างกันไปไหน
ใช่
นี่ไงพ่อน่ะก็เป็นเมียแม่เจ้าอยู่นี่ไง
ไปแล้วไปแล้ว
ยังไงกันพี่ค่ะ
มีมดลูกเนี่ยเป็นเมีย เฉยพูดจาเรื่อยๆนี่
เสด็จแม่มันยังไงกัน พูดผิดพูดถูก
บอกให้บอกอย่านอนดึกอย่านอนดึก
บอกบอก
กับสว่างในสมองนี่เป็นอย่างนี้
บอกมันหรือบอกพ่อมัน
ละเลือน
ชอบลืม
บอกฝากใคร
ชอบลืม แหมก็ก็อยากเป็นวัยรุ่นนะ
ไม่เจียมตัว
โอ้ยโอ้ย
มี กันแน่กันแน่ กันแน่กันแน่
มึงนี่รู้ดีเนาะ
รู้
รู้รู้ได้ไง
เออ
เจาะรู้ดูทุกวัน
ไม่อยู่ในบ้าน
ฟังแม่นะสุริยราชัน ลูกต้องเชื่อแม่ ลูกจะไปเชื่อคนอื่นไม่ได้ ถ้าหากว่าแม่กับพ่อนั้นไม่เป็นผัวเมียกัน แล้วจะเกิดลูกสุริยะราชันมาได้ยังไง
ใช่ลูก
อย่าไปเชื่ออย่าไปฟังใครเด็ดขาด
พูดดีๆบอกให้
แม้แต่พ่อก็ไม่ต้องไปฟังดูที่พูดจาเลอะเลือน
มันก็จริงอยู่
ฮักกี้ ใช่เพราะฉะนั้นลูกต้องเชื่อแม่คนเดียวแล้วก็ฟังไว้นะเพราะความจริงแล้วอ่ะมันอยู่ที่แม่คนเดียวที่แม่จะบอกลูกเพราะพ่อกับแม่นี่ไม่ใช่ใครกันเลยเพราะทุกวันนี้นะที่ลูกเห็นเห็นอยู่ลูกก็เห็นอยู่แล้ว
ฟังแม่เขาลูก
ว่าแม่เนี่ยเป็นผัวพ่อจริงๆ
อ้าว
ไม่
เฮ้ยเออคือพ่อเป็นเมียแม่เอ้ยแม่
ไม่ ไม่ใช่
คือฮะ
บอกเขายายแกแล้วสมองว่าเลือน
เอาบอกเขาไป
พ่อเป็นผัวแม่แม่ก็เป็นเมียพ่อเอง
อ่า
ใช่
แต่บางทีบางทีบางทียายก็ได้กับพ่อ
ใช่ใช่ถูกแล้ว
เอ๊ะ มึง
ยาย
อะไร
ยุ่งอะไรด้วยเนี่ย
ได้มีโอกาสไปจัดข้าวจัดของในห้องของพ่อเจ้าลูกเอ้ย
อ่า
โบราณได้ว่าไปไว้สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ยังไงลูกก็ไม่เชื่ออยู่ดี
อ่า
ถ้าอยากจะให้เชื่อมากกว่านี้ ลูกอยากพิสูจน์
ก็
เสด็จพ่อเทวันต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
สุริยราชันลูกอยากพิสูจน์แล้ว
ไม่ตายแล้ว
ยืนขึ้นเลย
ลูก อยากรู้ว่าพ่อกับแม่เป็นผัวเมียจริงหรือเปล่า
ถูกต้องไหมคะ
พ่อก็อยากจะรู้ว่า ลูกเห็นรถกระบะชนคนจริงๆหรือเปล่า ฮะ
โอ้โห
ยังไงวะ
พ่ออยากจะรู้ ไปเถอะลูกเอาเรื่องของเราดีกว่า
มึงเอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว มึงไปไหนมาวะ
ไม่เป็นไรลูกอยากเห็นแล้วลูกแต่
น้องเมฆ วันนี้ลูกหลักการลูกไม่นอกเรื่อง
แม่
เห็นรถกระบะชนคน
มึงหุบปากไปเลย
แล้วมัน
อะไรแล้วพ่อมึง
นี่
ที่ไหน
จะทำอะไรเนี่ย
บ้านแขกบ้านแขก
จะทำได้ไหมเนี่ย
ทำอะไรล่ะ
ก็ ลูกอยากเห็นอะไรนะลูกนะอยากเห็นอะไร
ก็ลูก
ลูกลูกอยากเห็นรถกระบะจูบเอ้ยลูกอยากเห็นเสด็จแม่ด้วย
เอ๊ะเจ้าเป็นมุกเจ้าเป็นมุก ไอ้แจ๊บหายเป็นชาวพุทธอยู่ดีๆอยากจะย้ายอยู่อาชีราม
ไม่ใช่
เข้าไปบ้านแขกเลย มึงไปละหมาดเลยพี่
กูไปชอบคนแก่เขา
สลามสลาม
เออ แต่กลับบ้านก่อนมึงอ่ะ <laughs> เออขอเดชะเสด็จพ่อต้องกอดเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน
แล้วก็แยกกันนอน
มันจะดีเลยลูก
ก่อนนะลูกพ่อพ่อกลัวลูกกลัวโอบไม่รอบอะสิ
ดีไหมคะ
อื
เสด็จพ่อ
มบ้าเลยเขาไม่อ้วนขนาดนั้น
แหม มันเป็นเล่นตัว
หรือว่าเสด็จพ่อทำไม่ได้
ทำทำได้ลูกได้ได้ลูกพ่อเป็นพ่อกับแม่เป็นผัวเมียกันแค่กอดแค่นี้ทำไมจะทำให้ลูกดูไม่ได้นะ
อ่ะ อ่าเอ้ยราชัน
ทำได้เหรอ
ราชันนี่ก็กู
อาจารย์เดี๋ยว
เอาเลยก่อนอยากเห็น
ทำได้ เมียเจ้า
ไม่เอาไม่อยากเห็น
เอา เอาเอาเอาจ้า
อืมแล้วที่พ่อมึง
อืม
อยากจะกอดก็กอดสิ
อ๋อ
เออเอ้ย
ทำให้ลูกมันดูจะได้คลายแคลงใจ
เอาเจ้า
พ่อมึงเอาไม่ต้องไปกอดเขาเรียกพ่อมึง
ไอ้ใจ พ่อ มันมันมันหมายว่าพ่อมึงแม่มึงอย่างนั้นเนี่ยไอ้ใจ
พ่อแม่ง
อ๋อ
เออ
เอออ่าเราจะลูกดูนะลูกนะ
ดู
เดี๋ยวกระหม่อมรอดูอยู่ไม่ค่ะ
อายุทำสังฆทานให้ป้าเขาไป
จะเอา
ขอเจ้าก่อน
ทำไมเล่า
เสด็จพ่อทำอะไรเนี่ยฮะ
ทำเป็นเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เชียว
โอ้ยดวงแก้วไม่
ไหว้แม่จะได้เจริญเจริญ
ดีแล้วล่ะ
ไอ้ดวงแก้วนี่ไม่ต้องแต่งแก่เลยนะ
ทำไม
แก่เลย
สาธุ ที่มึงพูดมาทุกคำนี่ขอให้ถึงมึงวันสองวันนี้เชียว
พูดเล่นนะ เออเดี๋ยวลูก
เฮ้ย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 มือมือ ให้กอดไม่ได้ให้จับ
จะจับไม่จับเป่าศึกเน้นซะอีก
จับนมหมดอายุเขาแล้ว
บันไลละ
นี่ลูกดูนี่
เอ้ย
หลุดครับครับ
เห็นไหมลูก เห็นไหมลูก
เห็นแล้วไหมครับ ขอเดชะเสด็จพ่อ
ขนลุก
แค่กอดกันแค่นี้
อืม
คนอื่นก็ทำกันได้ ยังไงลูกก็ไม่เชื่ออยู่ดีไหมครับ
ไม่เชื่ออีกแล้วทีนี้จะให้ทำไง
ลูกลูกอยากดูอีกอย่างหนึ่ง
อยากดูอีกอย่าง
อย่างสุดท้ายแล้ว
แล้วจะจำอย่างไปหรือเปล่า
ลูกไม่เคยจำหรอกพะยะค่ะแบบนี้
ไม่จำเขามี
อ๋อเหรอ
ลูกไม่ถนัด
สไตล์ เขามีสไตล์เป็นของตัวเอง เขาถนัด
บอกแม่มึงหุบปากไป
ถนัดลวกไอ้คน
จะให้ทำยังไงอ่ะ
ลูกอยากให้เสด็จพ่อต้องหอมแก้มเสด็จแม่ให้ลูกดูก่อน หอมแก้มกันพะยะค่ะ
เอาแก้ว
เอาเลยอยากเห็น
เอาแก้ว
แค่กอดก็รู้สึกผิดแล้วนี่หอมแก้มเลย
เอา
โอ้โหไม่ต้องมาทำเนี้ยมงยังไงกูดูได้อยากกันทั้งคู่เลย
นะ
แหมอยากอะไร
อยากจะทำให้ลูกดู
อ๋อ อาเจ๊จบจบอาเจ๊
อันไหนแก้มอันไหนคางเนี่ย
มึงก็ดูสิ
แหม ตัวเองก็ช้อนเลาะจริงๆเลยเชียว
มึงก็ดูดิอันเนี้ยแก้มันยังไง
เอ๊ะ
นี่
เออนี่มึงเนอะ
ตัวเนี่ยปากเหมือนพ่อจังเลยนะ
จอละ
จะกอดหรือจะจูบจะทำไงก็ทำเถอะนะของมีให้ทำก็ทำเถอะจะได้มีเที่ยวเพลนพล่านไปทำนอกบ้าน
กันแน่กันแน่
หัดไว้
โอ
ไอ้
้
อวบอวบอึมอึมมี
กู กูว่าฉากหน้าให้พ่อมึงออกมาเล่นนะ นะออกมาคุยกันเลย เอาเลย
ชอบดิ้นรนไปเสียตังค์นอกบ้านนี่พวกนี้
เออนั่งเฉยๆดีกว่ากู
เอา เสียตังค์มันตื่นเต้นดีว่ะ
มึงนี่ปากดีเนอะ
อะไรนะ
เออ
อยู่อยู่
ชอบต่อความยาวมึงเนี่ย
เฮ้ยไอ้
ยาวแน่แล้วไปกันนั่นน่ะคนนั้นจะตายอ่ะนั่งคู่กันได้เออ
โอ้ หลบข้างกระติกใหญ่เลย
โอ้ เป็นเมียเป็นเมียหัวหัวใจอ่ะเจ็ดเจ็ด
อ่ะ เบล
บอกบอกให้รู้นะ
เบล
ไอ้พวกนี้ไอ้พวกงานหยุดไม่ได้
เดี๋ยว
ไอ้เบลมึง
ฮะ
มึงหาคณะใหม่เล่น
ถอนเหรอ
เนี่ยไอชุดส้มรู้แต่มันไม่บอก มานะเดี๋ยวลูกนะ
เอาเอาหอมหอมใจหอมหอมหอมเอาเอาเจ๊เอาเอาเจ๊ว่าอีกแล้ว
ไหนดูเดี๋ยวดูก่อนเออแล้วไปฟันไม่เฉาะหน้าแล้วนะ
แต่พ่อทำอะไรอยู่ไม่ยัง
ปัดแก้แล้ว
เอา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 หอมเอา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 
โอ้
โอ้
ทีหลังจะใส่ให้เกะกะจัง
เอ๊ะเอาเจ๊
มีหนวดน่ารักเชียว
เอา เอา
โลกแล้ววะ ไว้เผื่อกูทีด้วย
แหกปากไม่อยู่นั่นแหละ จะไปไหนแม่
ยาย ยายไปไหน
ฮะ
นั่งเฉย
พูดดีๆกับแม่ลูกแม่ไม่ดื้อลูก
ผมพอแม่มึงไปงิ้วไง
ไอ้เดี๋ยวไอ้พ่อไม่ว่าหรอกดูที่ว่ามีขี้เปล่า